AiDesign
สวัสดีค่ะไอจังนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะไอจังก็จะมารีวิวของนะคะที่ได้มาจากร้าน Wowpony นะคะที่สาขาเซ็นทรัลพระรามสองนะคะที่ไอจังเพิ่งรีวิวร้านไปนะคะวันนี้นะคะไอจังก็จะมารีวิวของนะคะงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะนี่นะคะจะเป็นของนะคะที่ได้มาจากร้าน Wowpony นะ
ทุกคนแอบเห็นของแล้วใช่ไหมคือไอจังแบบตื่นเต้นมากคือไปเมื่อวานยังตื่นเต้นวันนี้อยู่เลยนะคะคือของที่ได้มานะคะไอจังแบบดีใจมากนะคะถ้าไอจังแบบว่าดีใจเกินไปนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ชิ้นแรกนะคะที่จังหยิบออกมานะคะจังก็จะหยิบเป็นอันนี้นะคะเป็นปังแผ่นของ iBloom เป็นรสเมลอนนะคะ
คืออันนี้ออกใหม่มาแบบนิ่ม slow มากคืออันนี้นะคะไอจังไม่ได้เลือกความ slow ไอจังเลือกที่แพ็กเกจเนียบนะคะเพราะว่ามันอยู่ในกล่องนะ
slow มากคือไอจังแบบตื่นเต้นมากนะคะงั้นเดี๋ยวมาแกะกันนะคะ นิ่มมาก ชวิง โหคือแบบว่านิ่มมากคือจังจับแล้วมันแบบนิ่มมากนะคะแบบเนื้อมันจะเนียนๆนะ เดี๋ยวมาบีบกันนะคะ นิ่ม slow มากเลยนะคะ โอ้โห คือชิ้นนี้นี่คือชอบมากนะคะคือกลิ่นเป็นแบบว่าเมลอนเลยนะ นี่ชิ้นนี้ชอบที่สุดแล้วนะคะ คือตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะคะว่าชอบที่สุดหรือเปล่าเพราะว่ายังมีอีกสามอันนะคะที่ยังไม่ได้แกะ
คือพวกที่มารีวิวนะคะไอจังยังไม่ได้แกะเลยนะคะแต่ว่าชิ้นนี้ไอจังแกะแล้วเมื่อคืนนะคะ
นี่นะคะชิ้นที่สองนะคะที่จังเลือกมาก็เป็นปังแผ่นสตรอเบอรี่เหมือนกัน คือชิ้นนี้นะคะนิ่มมากเดี๋ยวจังให้ดูคือชิ้นนี้นิ่มกว่าสีเขียวอีกนะคะแล้วก็แบบ slow มากเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวมาแกะกันค่ะ คือยังไม่เคยแกะมันก็เลยจะแกะยากนิดนึง ได้มาแล้ว โอชิ้นนี้ก็สัมผัสก็นิ่มเหมือนกันนะคะ อันนี้คือยังติดแบบ ถุงอยู่เลยเพราะว่าอาจารย์ยังไม่เคยแกะโอ้ชิ้นนี้นิ่มกว่าอีกอะ ได้แล้ว ชิ้นนี้คือแบบว่านิ่มมากนะคะ นิ่มมากโอ้ชิ้นนี้ slow มากนะคะทุกคนนะคะก็จะสังเกตได้ชัดนะคะว่าชิ้นนี้ slow มาก อันนี้คือยังไม่เคยแกะเลยแบบไอ้จังแบบ มันจะเหนียวเหนียวตรงนี้นิดนึงนะ เพราะมันนิ่มนะคะแล้วก็ slow มาก เป็นรอยนิ้วไอ้จังเลยนะคะ หอมมาก ถ้าจังรอนะคะคลิปคงจะนานมากงั้นเดี๋ยวไปดูชิ้นที่สามกันเลยค่ะที่สามนะคะจังก็เลือกแบรนด์นี้นะคะเป็นวัฟเฟิล เป็นของ Happy Channel นะคะพี่ฟิล์มน้องฟิว กับพี่หวายนะคะ แพ็กเกจประมาณนี้นะคะน่ารัก ไอจังเลือกสีนี้มานะคะเพราะว่าไอจังชอบที่สุดแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวมาแกะกันเลยค่ะ ดึงออกมาแล้ว ปึ๊บ อันนี้คือยังไม่เคยแกะเหมือนกันนะคะจะมีจานรองด้วยแต่อุ้ยจานรองมันเป็นแบบว่าตอนแรกจังคิดว่ามันแข็งนะแต่มันจะแบบนิ่มๆไอจังบีบจนยับ <laughs> มาดูตัวสกุชี่กันนะคะ คือน่ารักมากโอ้โหในกล้องสวยมากเลย สีมันจะแบบว่า มุกๆนะโอ้ในกล้องสวยมาก สโลว์มากเลยนะคะจะเป็นวัฟเฟิลนะคะช้อน ช้อน ซ้อนกันสองชั้นนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นราสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็มีราสเบอรี่เหมือนจริงมากแล้วก็บลูเบอรี่นะคะ ไอจังจะบีบแรงๆนะ คือเนื้อนะคะมันก็จะแน่นๆแล้วก็อาจจะไม่ค่อย slow มากนะคะแต่ว่า ชอบนะคะ คือไม่ต้อง slow เกินไปเพราะว่าถ้า slow เกินไปนะคะเราต้องรอมันนานนะ ทีนี้ก็บีบแล้วก็ขึ้นมา ชอบบีบตรงตัวไอศครีมนะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวไอจังจะให้ดูเป็นลายเส้นนะคะเดี๋ยวไอจังจะซูมให้ นี่ ใกล้ๆสวยมากเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะชิ้นสุดท้ายแล้ว
ชิ้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็น เป็นแกะยูมิโนะนะคะ คือชิ้นนี้นะคะ คือแบบว่าน่ารักมากแต่ว่าราคาสูงไปหน่อยนะ คือราคานะคะสูงกว่าชิ้นนี้นะ บีแบบมีถุงก่อนคือแพ็กเกจนะคะจะฟรุ้งฟริ้งมาก ไอจังเลือกเป็นสี rainbow นะคะ ยังไม่เคยแกะเลยตื่นเต้นมากงั้นเดี๋ยวมาแกะกันค่ะ
โอเคออกแล้วนะคะ ชริง เป็นแกะยูมิโนะนะคะ อุ้ยน่ารักมาก ใกล้ไปไหม ดูตานะคะ เดี๋ยวมาบีบกันนะคะ บีบแล้วมีลมออกด้วย ใช่ มีลายเส้นตรงนี้นะคะ เขียนว่ายูมิโนะ มันอาจจะไม่โฟกัสนะคะ ใส่อันนี้ด้วย เป็นมงกุฎ
กลิ่น กลิ่นมันไม่เชิงเป็นแบบว่าแบบหอมๆนะ แต่ว่ามันน่ารักไง กลิ่นมันเหมือนแบบพลาสติกนิดนึง แล้วก็ผสมพวกแบบ เบอร์รี่เบอร์รี่นะคะ
เวลาบีบนะคะ มีลมด้วยได้ยินไหม ดูตาของมัน นี่น่ารักมากคือสีฟุ้งฟิ้งมากนะคะ ตรงตัวไอศครีมกับตัวแกะน่ารัก บีบบีบ ตัวแกะ slow กว่านะคะ โอเคค่ะ ของที่จังได้นะคะ จาก Wowpony นะคะ มีเพียงเท่านี้คือจังฟินมากนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ไอจังด้วยนะคะ วันนี้ไอจังไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย